นั่นไงนั่นไงออกมาแล้ว จริงเหรอ เซอร์ไพรส์
มะนาว หนูจะมาทำไมไม่บอกพี่ก่อนนะ
แพทริกรอนานไหมจ๊ะ
413 วัน 9,913 ชั่วโมง ความรักอันยาวนานของฉัน มันจบลงแล้ว
มะนาว รีบกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องอยู่โรงแรมคนเดียว พี่ต้องไปคุยงานกับลูกค้านะ และอีกอย่างเนี่ย พี่คงพาหนูไปไหนตลอดไม่ได้หรอกนะ ไปก่อนนะ
ตั้งแต่นั้นมา ฉันไม่เคยมีรักทางไกลอีกเลย ฉันเชื่อในความรัก แต่ฉันไม่เชื่อในระยะทาง
ฮัลโหล
พี่กำลังจะทำโอทีนะ พี่กลัวหนูเหงาอ่ะ ก็เลยโทรมาหา
อืม ก็ไม่เหงาหรอก
ห้ามกินลูกอมเยอะนะ เดี๋ยวฟันผุ
รู้แล้วนะไม่ผูหรอก
โชคดีที่เขาคนนี้มักจะทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจได้ตลอด อาจจะเป็นเพราะเรื่องที่ผ่านมาของฉัน
พี่เทน ไหนบอกว่ามากินข้าวกันเฉยๆไง แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมเพื่อนๆเยอะแยะเลย
ก็นี่มันเพื่อนพี่ที่บริษัท พี่ก็เลยอยากพามะนาวมาแนะนำให้รู้จักไง ทุกคน นี่แฟนฉันเองชื่อมะนาว
สวัสดีค่ะ
ดีครับ ไปนั่งกันดีกว่า
ตอนนี้ฉันรู้สึกได้ถึงความรักแล้ว แต่ว่า
การไปต่างประเทศเนี่ยก็เท่ากับว่าพี่ได้เลื่อนขั้นไง มันเป็นโอกาสที่พี่อยากรับไว้เนี่ย แค่ปีเดียวเองแป๊บเดียว
มะนาว หนูจะมาทำไมไม่บอกพี่ก่อนนะ
แพทริกรอนานไหมจ๊ะ
แผลในใจตอนนั้นมันไม่เคยหายไปไหนเลย
พี่เทน เรา
หนูไม่ต้องห่วงนะ พี่จะเปิดตำแหน่งโทรศัพท์ไว้ตลอดเวลา แล้วก็ อันนี้กุญแจห้องของพี่อะแล้วก็ห้องของพี่ที่นู่นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดด้วยนะ หนูสามารถเห็นพี่ได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็
ไม่ต้องแล้วค่ะ หนูเชื่อใจพี่
แล้วก็นี่ ลูกอมที่หนูชอบกินทั้งหมด 365 เม็ด กินวันละ 1 เม็ด กินหมดพี่ก็กลับมาพอดีแหละ
งั้นหนูจะรอนะ
ถึงแม้ว่าฉันไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อาจเห็นแก่ตัวแบบนี้ได้
ห้องมันก็ดูไม่ใหญ่มากนะ และที่สำคัญเนี่ยที่นี่เงียบสงบมากด้วย
อืมสวยนะจริงๆน่าอยู่มากเลยอะไว้จะไปอยู่ด้วยนะ
ที่รักเขาได้ดอกไม้ที่รักส่งมาให้แล้วนะ น่ารักมากเลยอะ
คนไหนชื่อคุณมะนาวครับ
ฉันค่ะ
มีของมาส่งครับ
อุ้ยแก แฟนส่งมาให้เหรอ น่ารักนะเนี่ย
พี่ขอโทษนะ ที่ไม่ได้อยู่ข้างหนูตลอดนะ พี่รู้ว่าความรักของเราเนี่ยมันอยู่ไกลกัน แต่ถึงตัวจะอยู่ไกล แต่ใจพี่อยู่ใกล้หนูตลอดเลยนะ ดูข้าวกลางวันพี่สิ หนูกินข้าวหรือยัง อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
มาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสวยแกเอาอีกเอาอีก
ฝันดีนะพี่เทน
ทำตัวดีนะเนี่ย กินไม่เกินซะด้วย
พี่เทน นี่ทำไมพี่กลับมาก่อนอ่ะ
ก็พี่เห็นหนูชอบกินลูกอมไง ก็กลัวว่าจะกินเกินอะ
อืมก็หนูห้ามใจตัวเองได้ไง